เว็บไหน ก็ ก็ล่ำ นั่นนั่นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วขายตัวอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาแล้วกลัวเอาแล้วโป้เทคโอเวอร์โป้เทคโอเวอร์เลย โป้เทคโอเวอร์เว้ยเทคโอเวอร์เทคโอเวอร์ได้โอกาสแล้ว เทคโอเวอร์เลย เออ จังหวะนี้ต้องเทคโอเวอร์ นะสาวถ้ำ สาวถ้ำก็ สาวถ้ำสาวสาวถ้ำก็หวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย test test หนึ่งสอง สาวถ้ำก็หวานเจี๊ยบสวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวนะ สาวถ้ำก็หวานเจี๊ยบสวัสดีครับ โปได้โปเทคโอเวอร์เลยทุกมือเปิดซื้อถูกถูกดีไปขายเลย